เฮ้ยกินข้าวกินข้าว
หืม
กินข้าวแล้ว
อ้าวถ่ายแล้วเหรอ <laughs> สวัสดีครับพบผมปอ ช่าง ชวน ชิม อี พี สี่ วันนี้เราจะไปกินข้าวร้านลับในตำนานแบบร้านนี้โคตรลับมันชื่อว่าร้าน ผมไม่รู้ว่าชื่อร้านอะไรแต่ว่าผมตั้งชื่อร้านนี้ให้ว่าข้าวตามสั่งหน้าเมนไปตามไปดูเลย ร้านนี้มันจะอยู่เลยร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราเคยมากินกันนะครับผม นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราเคยมากินกัน
วันนี้เราผ่านไปใช่ไหม
ใช่แล้ววันนี้เราผ่านไป ทางก็ค่อนข้างจะ กว้างขวางนิดนึง
ว่างตรงไหนเนี่ย
ฮะ กว้าง เนี่ยร้านลับของจริง ทำไมยิ่งขับยิ่งไกลมาถูกทางก็วะ
นั่นเลย
ถึงแล้วฮะ ตอนนี้ครับเรามาถึงร้านกันแล้วนะครับนี่ครับ ชื่อร้านป้าแอ๋วตามสั่งเอกชัยสิบสี่ ร้านอยู่หน้าเมรุ
วัดอะไร
วัดบางปะทุนนอก คือมาถึงปุ๊บป้าบอก ข้าวหมด หมดแบบหมดจริงๆก็คือ อี พี นี้ ไม่มีข้าวกิน <laughs> ตอนเที่ยง
แล้วไปไหนต่อเนี่ย
เอาเดี๋ยวเราไปขับรถตามหาร้านอร่อยกันดีกว่า ตามผมมาเลย อ่าครับเราเปลี่ยนแผน ใช่ครับตอนนี้เรามาอยู่ร้านข้าวมันไก่ปากซอยกำนันแม้นสิบสาม ร้านนี้ก็อร่อยเพราะว่าร้านเมื่อกี้ปิด เออขอแก้ไขหน่อยเมื่อกี้ที่บอกไปวัดบางปะทุนนอกใช่ไหมไม่ใช่เว้ยจำผิดมันเป็นวัดบางปะทุนใน บางปะทุนนอกมันอยู่อีกฝั่งนึง นั่นแหละเดี๋ยว สั่งข้าวมันไก่ไปแล้วเดี๋ยวรอดู ตอนนี้หิวมาก ขับรถตั้งไกลเซ็งมาก นี่ครับ ข้าวมันไก่ เนื้อหนังแบบ ฉ่ำๆจุยซี่จุยซี่
จิ้มห้าใบซองเพิ่มได้นะคะ
ครับ
อันนี้พิเศษหมดเลยใช่ไหมครับ พิเศษใช่ไหมครับ
ธรรมดา
อันนี้ธรรมดาพิเศษ
ได้อันนี้อันนี้
โอเค
โอเค
สามจาน ของตากล้องด้วย
อืมให้ดูให้ดู ฉ่ำๆ หืม
ไงบ้างรสชาติ
อร่อยมากครับ
ทำทำเลยไหม
ทำ
โห จานแรก ไปแล้วเหรออิ่มไหมเนี่ย
ฮะ
อิ่มไหมเนี่ย
ยังอิ่มเลยยังไม่ได้กินเลยเพิ่งได้มา
นี่มันจานสองแล้วไม่เหรอ
บ้าเพิ่งได้มาเขาเพิ่งเอามาเสิร์ฟ อือหือ
ไป
ข้าวมันไก่ทอด
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
เป็นไงบ้างครับไม่พูดไม่จาเลยเหรอน้ำซุปเขาเป็นไงบ้างที่นี่
ร้อน ล้อเล่น อร่อยครับ อิ่ม
เนื้อไก่เนื้อไก่เป็นไงบ้างเนื้อไก่
เนื้อกิ่มเนื้อไก่เนื้อกิ่ม <laughs> อิ่มจนแบบ ลิ้นพันกันหมดแล้วตอนนี้ อ่ะครับตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปที่ตั้งร้านนี้กัน ร้านข้าวมันไก่นี้ก็ตั้งอยู่ปากซอยกำนันแม้นสิบสามนะครับผมคือมาง่ายเลยกำนันแม้นสิบสามร้านอยู่ปากซอยแต่ถ้ารถยนต์ไม่มีที่จอดนะบอกเลยโหไก่ขึ้นหนึ่งคอเลยว่ะ <laughs> ก็รสชาติก็อร่อยครับไก่ก็ไก่ทอดนี่โคตรกรอบแบบแบบไก่ทอดจริงๆอ่ะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงครับประชาชนเข้าถึงได้ อี พี ต่อไป เราจะพาไปที่ไหน ไม่อ่ะผมไม่พาไปที่ไหนอ่ะผมจะไปแก้มือไอ้ร้านข้าวหน้าเมนผมคอยดูเลย รอบหน้าไม่พลาดแน่แล้วพบกันใหม่กับผมปอช่าง ชวน ชิม อี พี หน้าข้าวหน้าเมนเจอแน่